ณเวลานี้ประธานาธิบดีสหรัฐได้รับการบรรยายสรุปเรียบร้อยแล้วนะครับจากทีมด้านความมั่นคงกระทรวงกลาโหม และสำนักข่าวกรองกลางว่าหากประธานาธิบดีต้องการที่จะอนุญาตให้มีการปฏิบัติการทางอากาศเพื่อสนับสนุนผู้ชุมนุมในประเทศอิหร่าน ซึ่งผู้ชุมนุมไม่ได้เรียกร้อง แต่หากประธานาธิบดีสหรัฐไฟเขียวทหารของสหรัฐเนี่ยพร้อมในการปฏิบัติการนะฮะประธานาธิบดีเพิ่งได้รับการบรรยายสรุปนะครับเมื่อคืนนี้ ในขณะที่ผู้ประท้วงที่อิหร่านก็บอกว่าตำรวจนั้นใช้ความรุนแรงอย่างสูง Protesters in Iran describe seeing bodies pile up นะผู้ชุมนุมเต้นล้อมรอบกองไฟนะครับบรรยากาศในการสร้างความพร้อมในการปลุกตนเองให้ลุกฮือ เพื่อจุดชนวนให้โลกเห็นว่าประชาชนไม่ได้ศรัทธาต่อระบอบการปกครองในอิหร่านอีกต่อไป โดยที่พลเมืองซึ่งเคลื่อนไหวเขาประเมินว่าเป็นรูปแบบแห่งการปกครอง ซึ่งมีเผด็จการศาสนาคำว่าเผด็จการศาสนาในที่นี้ก็คือว่าเป็นผู้นำซึ่งมาจากการเลือกตั้งที่บริหารประเทศอย่างพิธีการเท่านั้นในตำแหน่งประธานาธิบดี แต่มีผู้นำซึ่งมิได้มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งคุมกองกำลังพิเศษส่วนตัว และคุมกองทัพอีกรอบหนึ่ง มีประมุขแห่งรัฐซึ่งมิได้มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งอ้างอิงความชอบธรรมจากศาสนา และนำหลักการทางด้านศาสนานั้นมาบังคับให้พลเมืองปฏิบัติอย่างเคร่งครัด จนพลเมืองนั้นเลยจุดที่จะยอมรับ สถานการณ์ในอิหร่านวันนี้นำไปสู่วันซึ่งอาจจะเป็นการลุกฮือของประชาชน เพื่อเปลี่ยนอำนาจทางการปกครองสหรัฐอเมริการอดูท่าทีของประธานาธิบดีสหรัฐว่าจะช่วยผู้ซึ่งถูกการใช้กำลังในการสลายการชุมนุมหรือไม่ Iran authorities signal intensify crackdown as unrest grows. ผู้นำอิหร่านในอดีตนะครับในยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับคนแรกคือรูฮูลาโคเมนีนะฮะท่านนี้นะฮะในห้วงเวลานั้นเนี่ยกษัตริย์ของอิหร่านถูกมองว่ามีความสัมพันธ์พิเศษกับสหรัฐ แล้วก็ถูกมองว่าเป็นหุ่นเชิดทั้งที่อาจจะไม่ได้เป็นหุ่นเชิด ผู้นำศาสนานะฮะได้รับการสนับสนุนโดยกองทัพ แต่ว่าในช่วงแรกซึ่งขึ้นมาปกครองเนี่ยความชอบธรรมในจังหวะจะโคลนที่เคลื่อนไหวในยุคนั้นมันมี เพราะว่าทัศนคติที่พลเมืองมีต่อกษัตริย์หรือชาในเวลานั้นเนี่ยเป็นทัศนคติที่ลบล้วนๆนะฮะความสัมพันธ์ที่มีที่ดีกับสหรัฐในยุคนั้นยิ่งทำให้ผู้นำศาสนาเนี่ยได้รับความนิยมจากประชาชน นอกเหนือไปจากรูฮูลาโคเมนีคนซึ่งได้รับการเตรียมตัวให้ขึ้นมาเป็นประมุขแห่งรัฐต่อเนื่องจากรูฮูลาโคเมนีคือคนซึ่งกลายมาเป็นประมุขแห่งรัฐคนปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นระบอบอายาโตลาในอิหร่านเนี่ยตั้งแต่ปี 1979 เมื่อมีการปฏิวัติ แล้วก็มีการจับเจ้าหน้าที่ที่สถานทูตสหรัฐในกรุงเตหะรานไว้ที่เป็นภาพยนตร์อาร์โกของเบน แอฟเฟล็กเนี่ยนะฮะจนถึงวันนี้เนี่ยมีประมุขแห่งรัฐ 2 คนนะครับ2คนเท่านั้นนะฮะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งกุมอำนาจมีกองกำลังส่วนตัว คนแรกคือรูโฮลาโคเมนีนะฮะคนที่ 2 คือคนนี้อาลีคาเมเนอีอาลีคาเมเนอีเนี่ยได้รับการเตรียมการให้ขึ้นมาเป็นผู้นำโดยที่ได้รับการส่งตัวไปเลงสมัครรับเลือกตั้งให้เป็นที่นิยมจากประชาชนในระดับหนึ่งก่อน โดยที่อาลีคาเมเนอีเนี่ยเคยมีบทบาทเป็นประธานาธิบดีของประเทศอิหร่านด้วย เป็นประธานาธิบดีคนที่ 3 เอาง่ายๆคืออาลีคาเมเนอีเนี่ยเป็นประธานาธิบดี แล้วก็เป็นที่โปรดปรานเป็นที่ยอมรับของผู้นำสูงสุด ซึ่งดำรงตำแหน่งอายโตลาในเวลานั้น และเมื่อผู้นำสูงสุดรูฮูลาพ้นจากตำแหน่งคนซึ่งได้รับการเตรียมตัวให้ขึ้นมาแทน คืออาลีโคเมนีอี ระบอบนี้ในอิหร่านเนี่ยครองเกมมาตั้งแต่ปี 1979 เราเห็นผู้นำสองคนนี้ปกครองประเทศมาโดยที่มีกลไกพิเศษเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกลไกของกองทัพส่วนตัว ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ปีกนะฮะ IRGC แล้วก็ Quds Force กองทัพส่วนตัวกองกำลังส่วนตัว ซึ่งทำให้เหล่าทัพไม่กล้าที่จะทำรัฐประหารผู้นำสูงสุด เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวซึ่งนำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงได้กลายเป็นว่าประชาชนต้องลุกฮือพอประชาชนเริ่มลุกฮืออย่างที่คุณเห็นในอิหร่าน กองกำลังส่วนตัวของประมุขแห่งรัฐ รวมทั้งเหล่าทัพต่างๆ ก็เตรียมความพร้อมในการสลายการชุมนุมด้วยการใช้ความรุนแรง เพื่อรักษาระบอบ คราวนี้ถ้าประชาชนไม่ศรัทธาในระบอบซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง อ้างอิงความชอบธรรมจากศาสนา ในขณะที่ประชาชนบางภาคส่วนศรัทธาอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งที่มีความเป็นไปได้สูงมากที่สุดก็คือว่าสหรัฐอเมริกาจะยังไม่ทำอะไรเลย แต่ในขณะเดียวกันข้อมีความเป็นไปได้ว่าความที่ทรัมป์คือทรัมป์เนี่ยทรัมป์อาจจะไฟเขียวให้มีการปฏิบัติการทางอากาศ เพื่อช่วยเหลือผู้ชุมนุม ซึ่งการช่วยเหลือผู้ชุมนุมโดยอเมริกาช่วยเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะทำให้ผู้ชุมนุม ยิ่งมีความชอบธรรมในการที่จะได้ชัยชนะ ถ้าสหรัฐอเมริกา back up ผู้ชุมนุมอย่างเต็มที่ จะเปิดความชอบธรรมให้รัฐบาลอิหร่านเนี่ยใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุม อย่างหนักหนาสาหัสยิ่งกว่าเดิมสิเพราะฉะนั้นผมพาดหัวไปเมื่อเช้านี้ว่า เส้นทางสู่การปฏิวัติที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในอิหร่าน สู่ระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ระบอบประธานาธิบดี ไม่น่าจะเป็นเส้นทางที่ราบรื่น อย่างไรก็ตามผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ชัดเจนอย่างที่เราณเวลานี้ได้เห็นแล้วว่า นี่คือห้วงเวลาที่ประชาชนชาวอิหร่าน มีความพร้อมที่จะเริ่มใช้กำลังบ้างในการต่อสู้เพื่อปลดแอกตนเองจากระบอบ ซึ่งเขาไม่ได้มีอำนาจสูงสุดในการเลือกผู้นำเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ ongoing เรากำลังเห็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา หลายท่านอาจจะเกิดไม่ทัน 1979 ผมเกิด 1976 แต่ตอน 1979 ผม 3 ขวบ ผมยังไม่ได้ดูข่าว แต่เราเกิดทันปีนี้ และปีนี้อาจจะเป็นปีประวัติศาสตร์ที่ reverse ปี 1979 ต้องรอดูสหรัฐอเมริกาย่อมต้องการมีส่วนร่วมนะครับ ส่วนสหรัฐอเมริกาจะมีส่วนร่วมได้หรือไม่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับพาดหัวข่าวของ France 24 Iran's Revolutionary Guards declare red line on security as protests escalate นะครับหนักหน่วงรุนแรงมากขึ้น อธิบายความต่อนะครับ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลต่างๆ ก็รายงานเข้ามาที่ BBC นะครับว่าไม่มีเวลาแม้กระทั่งที่จะทำ CPR ในการดูแลผู้ซึ่งได้รับผลกระทบจากการชุมนุม เข้ามาในโรงพยาบาล มีคนบาดเจ็บ มีคนเสียชีวิตเยอะแยะมากมาย overwhelming นะฮะคือเกินศักยภาพในการรับมือของสถานพยาบาลต่างๆ ศูนย์สาธารณสุขเนี่ยรับมือไม่ได้พลเมืองซึ่งเดือดร้อนเข้ามาเนี่ยเยอะมาก นี่คือสถานการณ์ในวันนี้นะครับในประเทศอิหร่าน อิหร่านเตือนนะฮะกองทัพสหรัฐ และก็กองทัพอิสราเอลนะฮะว่าพร้อมเป็นเป้าหมาย target อย่างแน่นอนถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการปฏิบัติการทางอากาศเพื่อช่วยเหลือผู้ชุมนุม ผมไม่แน่ใจว่าการปฏิบัติการทางอากาศช่วยเหลือผู้ชุมนุมได้หรือไม่ แต่ว่าถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาเล็งที่จะสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่าน ด้วยการใช้พิกัดที่มีแล้วก็เป็นการยิงโดรนลงคาบ้านพักของอายาโตลาคาเมเนอีเลยเนี่ยการเปลี่ยนอำนาจทางการปกครองเนี่ยอาจจะได้เห็น ผมพูดตามตรงครับ ตอนที่เดินหน้าเข้าสู่ปี 2026 เนี่ย ผมไม่คิดนะฮะว่ามันมีโอกาสที่จะ peak เร็วขนาดนี้ คือสถานการณ์ในโลกมัน dynamic ไง มัน dynamic อย่างน่าตื่นเต้น ในขณะที่มีความเป็นไปได้ว่าสหรัฐอเมริกาจะไฟเขียวในการโค่นอายาโตลาคาเมเนอีหลังจากที่เด็ดหัวนิโคลามาดูโร ถ้าปีหน้าจีนยึดไต้หวัน 2027 ต้นปี โอ้โห มีข่าวให้ทำเพียบ Trump orders plan to invade Greenland เอ้าคือถ้าต้องเลือกเนี่ยนะฮะ ทรัมป์ต้องเลือกระหว่างกรีนแลนด์และอิหร่านเนี่ย ถ้าทรัมป์เลือกเป็นเนี่ยนะฮะ ก็จะเลือกอิหร่าน ถ้าทรัมป์เลือกแล้วพังเนี่ยนะฮะ แบบพังแน่นะฮะ คือรบกับยุโรปเอง รบกันเองในนาโต้เนี่ยนะ ในขณะที่รัสเซียนั่งหัวเราะด้วยความ enjoy เนี่ย ก็คือทรัมป์เลือกกรีนแลนด์ นี่เป็นเส้นทางที่ต้องเลือกเดินที่ระมัดระวังที่สุด การที่สหรัฐอเมริกาจะสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจเพื่อ take out leadership ของอิหร่านเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะได้รับเสียงปรบมืออย่างสนับสนุนอย่างกึกก้อง จากทั้งประเทศเยอรมนีฝรั่งเศสและอังกฤษ แต่ถ้าเกิดอเมริกาเลือกที่จะบุกกรีนแลนด์ตามที่ RT สื่อของรัสเซียรายงาน US orders plan to invade Greenland ผมไม่อยากเห็นทรัมป์พลาดว่ะ อันเนี้ยผมว่าพลาด แต่ถ้าถล่มอิหร่าน ผมคิดว่ามันเป็นเส้นทางซึ่งหลายประเทศในยุโรปรวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวอิหร่านเนี่ยเขาพร้อมที่จะเห็นไง Iran's warning to Trump นะฮะ global conflict fears mount as Iran hits back at Trump Tehran vows revenge ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอะไรใหม่ อิหร่านมีปัญหากับสหรัฐอเมริกาอยู่แล้ว ไม่ว่าสหรัฐอเมริกาจะ back ฝ่ายต่อต้านหรือไม่ back สิ่งที่สหรัฐอเมริกาจะรับไม่ได้ คือถ้าสหรัฐอเมริกาพยายามบุกกรีนแลนด์พร้อมกันในขณะที่พยายามโค่นอายาโตลาคือสิ่งที่ทรัมป์ต้องไม่ลืมคือศัตรูของสหรัฐคือประเทศไหน เดนมาร์กไม่ใช่ศัตรู อังกฤษไม่ใช่ศัตรู ศัตรูคืออิหร่านของสหรัฐ คุณโฟกัสเฉพาะศัตรูที่แท้จริงของชาติ ทุกประเทศจะมีประเทศซึ่งเป็นศัตรูที่แท้จริง คุณโฟกัสกับประเทศนั้นก็พอ คุณจะได้ไม่เสียเพื่อน ถ้าคุณถล่มอิหร่านเสร็จแล้วคุณบุกกรีนแลนด์พร้อมกันเนี่ยนะฮะ ชิบหายฮะทำอะไรคำนึงถึงสหรัฐอเมริกาบ้างประธานาธิบดีสหรัฐ คุณจะเอาอิหร่านก็เอา ไม่ใช่เอาอิหร่านเสร็จแล้ววกไปเอากรีนแลนด์ด้วย